สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2566 นั่นเองนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนค่ะ ถึง 21 ธันวาคมนั่นเองนะคะก็channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องค่ะที่มาส่องชาวธนูเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอดีตก่อนละกันเนาะ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ขอดูอดีตของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ อดีตที่ผ่านมาชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The World นะคะ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่3ไม้เท้า และเป็นไพ่ Queen ถือถ้วยนะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู Judgment ขึ้นมา ไม่รู้สึกว่าคุณคิดถึงใครคนใดสักคนหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำหรือเปล่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า คนในความทรงจำที่ไม่เคยหายจากหัวใจหรือหัวสมองของคุณเลยอะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปขนาดไหน ไม่ว่าคุณจะเจอใคร ไม่ว่าคุณจะผ่านคนมาสักกี่คน แต่คนคนเนี้ย คนในหัวใจของคุณเนี่ย ไพ่ใบนี้ไพ่ Judgment นะคะ เป็นไพ่ของคนรักเก่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะผ่านโลกมาสักเท่าไหร่ สักกี่ปี โลกจะหมุนไปสักเท่าไหร่ แต่คนคนนี้ไม่เคยหายออกไปจากหัวใจของคุณนะคะ คนที่คิดถึงเขาอะคือไม่อยากจะบอกว่าชาวธนูคลิปนี้ไม่ใช่คลิปสองคนรักเก่า แต่ว่า energy ไพ่ที่ขึ้นมาคือไพ่ของคนที่คิดถึง ช่วงเวลาเก่าๆ ช่วงเวลาเดิมๆ คนเก่าๆ ในความสัมพันธ์ที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานขนาดไหน ไม่รู้สึกว่าคุณไม่เคยที่จะลืมคนคนนี้ออกไป นานเท่าไหร่ก็รอ ประมาณนี้เลยนะ เหมือนกับคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มันเหมือนกับแค่คั่นเวลา แค่ศึกษา ทำความรู้จักแค่เพื่อนที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แต่ไม่มีใครเลยที่จะเจาะเข้าไป ในหัวใจของคุณได้ลึกมากเท่ากับคนคนนั้น นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ลึกๆแล้วอ่ะไม่รู้สึกว่าคุณรอคนนี้อ่ะ คุณรอคนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า สถานการณ์บรรยากาศความสัมพันธ์นะคะในเดือนมีนาคม 2566 ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Justice ค่ะ ไพ่8ไม้เท้า Hermit นะคะ และเป็นไพ่6ไม้เท้าใต้สำรับได้เป็นไพ่9เหรียญชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะคุณอาจจะดิว หรือคิดถึงชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโดดเด่นในชาวราศีกันลัคนากันนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสีธนูธาตุเดียวกันกับคุณหรืออาจจะเป็นชาวราศี ตุลลัคนาตุลนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะมันรู้สึกว่า ชาวธนูอ่ะ น่าจะสองคนคนนี้ได้สองคนในใจได้อะค่ะ เหมือนกับคุณโสดเพื่อที่จะรอเขาปะหรือรอเขาโสด ถ้าคุณไม่โสดเพื่อที่จะรอเขาคุณก็จะรอเขาโสดเพื่อที่จะ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องแบบเมื่อเขาโสดไม่รู้สึกว่าเขาโสด ไม่รู้สึกว่าเขาโสดแล้วมันถึงเวลาค่ะ ที่คุณจะ กลับไปหาเขา คุณรอมานานละ แล้วคุณก็รู้สึกว่า มันไม่ควรจะรอต่อไปแล้วเพราะว่าถ้าหากว่าคุณช้า เขาไปแน่ๆเขาไปอีกแน่ๆนะคะ ไม่รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบ คุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเยอะมากๆสวยขึ้นหล่อขึ้น เก่งขึ้นโตขึ้น นะคะแล้วก็ ประสบผลสำเร็จในชีวิต รู้สึกว่าชีวิตของเขามันสักเซสแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันถึงเวลาแล้วที่ตัวคุณก็ทำตัวคุณได้มั่นคงมากๆแล้วแล้วมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะแบบพาตัวเอง กลับไป นะคะหาเขาคนนั้นคนในใจของคุณที่คุณ รอเขาโสดหรือคุณโสดเพื่อที่จะรอเขานั่นเองนะคะอุ้ยโรแมนติกอะโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วชาวธนู มาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีธนูลัคนาธนูกับคนที่คุณคิดถึงจะเป็นอย่างไรขอดูของชาวธนูก่อนนะคะความคิดและความรู้สึกของชาวราศีธนูลัคนาธนูที่มีต่อคนคนนั้นนะคะชาวธนูคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะกับ คนคนนั้นไพ่ใบแรก2ดาบคุณไม่มั่นใจเนาะ คุณเหมือนกับไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยอะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณและเขาแบบ ห่างกันนานมากๆไม่ได้เจอกันนานมากๆไม่ได้คุยกันนานมากๆหรือเปล่า นะคะไพ่ควีนถือไม้เท้า ไพ่ควีนถือเหรียญคุณคิดเยอะนะคุณวางแผนน่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ อ่ะชาวธนูลัคนาธนูคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคุณคิดว่าคนคนนี้เปลี่ยนไปเยอะมาก นะคะอย่างที่ไม่บอกนะคะว่าสวยขึ้นหล่อขึ้นเก่งขึ้น ชีวิต success มากขึ้นนะคะเขาเปลี่ยนไปจนคุณรู้สึกแบบ โห คนคนนี้เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกแบบขาดความมั่นใจ นิดนึงนิดนึงประมาณนิดนึงนะคะ แต่ ในความนิดนึงของคุณน่ะมีการวางแผนนะมีการวางแผนว่าเอ้ยเราจะไม่เข้าไปแบบตรงๆแบบตรงๆแบบ อะไรอย่างเงี้ยต้องมีฟอร์มนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะแต่แน่นอนว่าคุณอยากคุยกับเขาคุณต้องการที่จะกลับไป มอบความรู้สึกดีๆนะคะมอบ ความรัก ความปรารถนาดี ความคิดถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเก็บไว้อะค่ะคุณจะมอบให้เขาตลอดระยะเวลาที่ห่างกันไป นะคะ เนาะ โรแมนติกจังเลย ขอดูความคิดและความรู้สึกของคนคนนั้นค่ะคนที่ชาวธนูคิดถึงนะคะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกยังไงกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะมาดูกันหมายว่าเขา ก็น่าจะส่องคุณบ้างแหละถ้าส่องได้นะคะหมายว่าคนคนนี้ อยู่รอบๆตัวคุณอะน่าจะอยู่ ในถ้าเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นคนเก่าในชีวิตอะที่วนเวียนอยู่รอบๆตัว นะคะ เนาะมันมีไพ่ของความมั่นคงมันมีไพ่ของความแบบ หมุนเวียนหมุนวนรอบตัวกันอะไรอย่างเงี้ย สังคมเดียวกันทำงานด้วยกัน รู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ หรือเป็นคนระแวกบ้านเดียวกันพ่อแม่รู้จักกันอะไรประมาณเนี้ย เดวิล เขาก็ไม่เคยลืมคุณเช่นเดียวกันนะคะ สี่ไม้เท้า ไพ่ Judgment ไพ่ Judgment เมื่อกี้จำได้ไหมไพ่ใบเนี้ยขึ้นมา ในตำแหน่งอดีตของคุณซึ่งมันอยู่ในใต้สำรับมันอยู่ในใจของคุณแล้วไพ่ใบนี้มันขึ้นมาในส่วนของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ สามดาบค่ะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญเขาก็รอคุณเช่นเดียวกัน เขา รู้สึกว่าเอางี้เขารู้สึกไงกับคุณ เขา ไม่เคยลืมคุณออกไปจากใจ ไม่ว่าความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมามันจะมีปัญหา มันจะมีชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองชาวบ้านสามที่คอยจับตาดูคุณหรือจับตาดูเขาว่าความรักของแต่ละคนจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ นะคะ แต่ลึกๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้สนใจคนพวกนั้นเขาไม่ได้สนใจปัญหาอะไรพวกนั้นคือมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆถ้าคุณ สามารถที่จะเคลียร์ ปัญหา toxic อะไรพวกนี้ออกไปได้เขาพร้อมที่จะเปิดใจนะคะ เขาพร้อมที่จะเปิดใจเพราะเขาก็คิดถึงคุณเช่นเดียวกันคุณก็ไม่เคยหายออกไปจากใจเขาเช่นเดียวกัน มันมีความมั่นคงอยู่ตรงนั้นทั้งคู่เลยนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้าหากว่าการกลับมาในครั้งนี้ ไม่รู้สึกว่าเขารอคุณทักอะ ทักเขาไปเถอะนะทักเขาไปเถอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง นะคะแล้วก็ มันคู่กันอะมันคู่กันจริงๆมันคือคู่กันจริงๆที่เป็นคู่ที่แบบ เขาสร้างมาแล้วอะไม่ว่าจะ ห่างกันไปนานกี่ปีหรือว่าไกลสักเท่าไหร่สุดท้าย ก็หนีกันไม่พ้นก็ต้องกลับมาเจอกันอยู่ดีประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเนาะสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตเนาะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม เอาคำใบแรกเป็นไพ่7ดาบค่ะ The Lover นะคะ Death นะคะ และเป็นไพ่5ไม้เท้าใต้สำรับเป็นไพ่ The Fool นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะไม่รู้สึกว่าตัวคุณจะเคลียร์ดราม่าทั้งหมด ตัวคุณจะเคลียร์ดราม่าทั้งหมดจะเคลียร์ปัญหาทั้งหมดในชีวิตคุณเพื่อที่จะเดินเข้าหาคนคนนี้ นะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาดราม่าชาวบ้าน1ชาวบ้าน2ชาวบ้าน3หรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะที่มันทำให้ เป็นอุปสรรคขัดขวาง ความสัมพันธ์หรือว่าขัดขวางที่จะทำให้คุณเนี่ยได้กลับไปหาคนคนนี้คุณจะ เคลียร์ให้หมด นะคะให้เส้นทางความรักของคุณกับคนคนนี้ มันราบรื่นได้มากที่สุดคุณจะทำให้เขาปลอดภัยมากที่สุดจะทำให้เขารู้สึกแบบปลอดภัยรู้สึก ไม่ระแคะระคายหรือว่าไม่มีคำถามอะไรเลยอะ กับการที่คุณกลับไปอะ คุณจะทำ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือดาบ The Fool ค่ะ 6ถ้วย การกลับมาของคนเก่า การกลับมาที่คุณไม่สน ฟ้าไม่สนลมไม่สนอะไรทั้งนั้น 9ถ้วย คุณขาดเขาไม่ได้นะคะ ถ้วยใบเนี้ย คือถ้วยที่จะมาเติมเต็ม ให้มันเป็น10ถ้วย ให้มันเป็นความรักที่มั่นคงสมบูรณ์ ในชีวิตของคุณ คุณเจอเนื้อคู่แล้วนะคะ อย่ารอช้านะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ